เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่มากมาย
หนึ่ง
คุณเป็นตำรวจ พูดคำไหนคำนั้น ถ้าทำผิดศีลแล้วก็ ตกนรกนะ
สอง จะ3แล้วนะ
พี่ครับผมหายใจไม่ออกครับ
อุ้ยตัวเล็ก โอ้ย นี่ครับ
ติวเตอร์ ติวเตอร์เป็นยังไงบ้างลูก ลูกเจ็บตรงไหนไหม ไม่ค่ะ ขอบคุณพี่เขาสิลูก
ขอบคุณครับพี่สาว
ไม่เป็นไรจ้ะคราวหน้าเล่นน่ะก็ระวังด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณสองคนเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ มีลูกคงน่ารักน่าดู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยครับไม่ได้เป็นอะไรกันเลยจริงๆ
ไม่ได้เป็นสองคนแล้วก็ น่ารักจริงๆเลยนะคะหน้าตาดีอย่างเงี้ยลูกออกมาคงน่ารักจริงๆนะคะ ถ้ายังไงดิฉันก็ขอขอบคุณคุณสองคนอีกทีนะคะ ขอตัวกลับก่อนละค่ะ
คุณคะ
คุณครับ
เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรที่คุณคิดเลยนะคะ
ไม่ได้เป็นจริงๆนะครับ
ไม่ได้เป็นเลยค่ะ แทบไม่รู้จักเลยนะคะ
จะไม่ยอมให้เราต้องคลาดจากกัน
อุ๊ย
เพราะรู้สึกได้ทันทีว่าคนนี้ไม่ธรรมดา ใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เธอคิดเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันไหม มองเธอมองทางนี้สบตายกันสักทีสักหน่อย มองเธอมองตรงนี้จะได้รู้ว่ามีฉันที่
เฮ้ย นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆนะเดี๋ยวฉันดูให้
โอ๊ยนี่ ฉันเจ็บนะเบาๆหน่อยสิ
เจ็บแค่นี้แป๊บเดียวก็หาย
ก็ไม่ท้อ ฉันขอมีเธอคนเดียวที่อยู่ในหัวใจเธออยู่สูง สักแค่ไหน ก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นต้องท้อใจ ก็เพราะทุกๆครั้ง ที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ เหตุผลแค่ความต่าง ไม่เห็นจะสำคัญ ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ
เป็นไงบ้าง
คุณทำได้ไงอ่ะ
ของแบบเนี้ยฉันก็ต้องเคยฝึกมาบ้างสิ ถ้าเธอเป็นนางฟ้าจริงๆนะ คงไม่ต้องพึ่งคนเดินดินอย่างฉันมั้ง
ถ้าฉันไม่จำเป็นต้องช่วยชีวิตเด็กคนนั้นแล้วก็ ฉันหนีเอาตัวรอดจากคุณได้เล่า
เฮ้ย นี่ชิโร่ ฉันถามเธอจริงๆเหรอ เธอไม่คิดจะพูดความจริงกับฉันเลยฮะ เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาหลอกพาฉันอ้อมโลกอยู่นั่นน่ะ มีอะไรก็บอกฉันดิ โดนมาเฟียกลุ่มไหนตามล่าอยู่เนี่ย ฉันช่วยเธอได้ เอา ว่าไงฮะ เธอทำให้แม่ฉันไว้ใจ แล้วก็รักเธอได้ เธอก็ทำให้ฉันไว้ใจ แล้วก็รักเธอได้เหมือนกัน ฉันเป็นห่วงเลยนะชิโร่ ให้ฉันช่วยนะ ฉันขอร้อง
ไม่ เราจะรักกันไม่ได้เด็ดขาด
นี่
โอ๊ย
ก็ได้ชิโล ฉันก็เหนื่อยกับเธอเต็มทนแล้ว ถ้าเธอไม่ยอมพูดอะไร ฉันจะไม่สนใจ จะได้ไม่ต้องมานั่งวิ่งไล่ตามให้ปวดหัวแบบนี้อีก
ก็ดีสำหรับคุณแล้วนี่
ได้ ต่อไปนี้นะ ไม่ว่าเธอจะเป็นนางฟ้า นางยักษ์นางมารนางเอก ฉันก็จะไม่สนใจ ทางใครทางมัน
ดี งั้นไม่ต้องตามฉันมาอีกต่างคนต่างไปไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ขอแค่เชื่อในความรักขอแค่เชื่อในตัวฉันขอให้เชื่อใจกันว่าฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แม้ว่าฉันไม่เหมาะสม
เป็นนางฟ้ามาตั้งหลายร้อยปี
ฉัน
ไม่เคยเจอมนุษย์คนไหนที่จองหองปากเสียไม่น่าคบอย่างเจ้าเลยผู้กองชการ ทำไมเราต้องมาเจอเจ้าด้วย ทำไมเราต้องเป็นพี่น้องกับเจ้าด้วย
รักกัน ให้ฉันได้รักเธอ ต่างแค่ไหน ก็จะ
ไอตัวแสบเอ้ย
รัก
ไม้แข็งก็แล้ว
ไม่รู้ทำไม
ไม้อ่อนก็แล้ว
เพียงเธอ
พูดดีก็แล้วยังติดหัวดื้ออยู่นั่นน่ะ
เก็บไว้
ทำไมต้องเจอผู้หญิงแบบนี้ด้วยวะ
ต้องพูดความจริงในใจให้เธอได้รับฟัง ก็เพราะทุกๆครั้งที่ได้สบตา มันทำให้ฉัน
ผู้กอง
คิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆไงฮะ
แต่เมื่อกี้นี้คุณเพิ่งบอกกับฉันว่า
บอกว่าจะไม่สนใจแล้ว ฉันอุบอิบไว้ ไอ้ที่พูดเมื่อกี้ เป็นโมฆะ เอาเป็นว่าเราสองคนเนี่ย จองกรรมจองเวรกันไว้ หนียังไงก็หนีไม่พ้น
ผู้กองโกหกอ่ะมันผิดสินะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ชอบทะเลหรือภูเขาอะ ถามไม่ตอบ พาไปไม่ชอบ ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ
หมายความว่ายังไงคะผู้กอง
อ้าว ก็ที่ที่เราจะไปกันไง จะเป็น บังกะโลริมชายหาด หรือว่าเป็นบ้านพักบนภูเขาดีอะฮะ ที่ที่เราจะอยู่กัน2 ต่อ 2อะ
ผู้กอง
ถ้าไม่อยากอยู่ฉันตามลำพัง ไม่อยากเข้าห้องน้ำพร้อมกัน ไม่อยากนอนเตียงเดียวกัน ก็จัดการกุญแจมือนี่ซะ ฉันจะได้เชื่อว่าเธอเป็นนางฟ้า เป็นไรไหมชิโร่
ฉันไม่เป็นอะไรอ่ะ
ปัดซบเอ้ยพวกไหนเนี่ย หยิบปืนให้ฉันหน่อยดิอยู่ใต้เบาะ หยิบให้ฉันหน่อยนะ เจอไหม เฮ้ยหันไปทางอื่นเดี๋ยวก็เปี้ยงป้างใส่ฉันหรอก
ฉันจะไม่รู้ได้ยังไงฉันไม่เคยถือปืนนี่
จับพวงมาลัยให้ฉันหน่อยเร็ว จับพวงมาลัย
นี่ คุณก็รีบเอากุญแจสำรองมาไขให้ฉันสิไม่งั้นเราสองคนน่ะเสร็จแน่ๆเลย
ฉันไม่มีกุญแจสำรอง โอ้ย ก้มหัวลงฉันต้องยิง ฉันยิงไม่ได้อะเธอต้องเป็นคนยิง
ฉันทำเนี่ยนะฉันทำไม่ได้อะฉันทำไม่ได้ฉันทำได้
เธอไม่ทำเธอก็ตายอะ เล็งไปที่มันแล้วก็เหนี่ยวไก เฮ้ย เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรอะ แต่ปืน
ปืนทำไม
ฉันทำหล่นไปแล้วอะ ผู้กองทำไงอะ ผู้กอง
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกัน
มันจะไม่มีโอกาสมาล่วงเกินเจ้าได้อีก
ฉันกับเธอคนนี้นี่คือ